สบายดีคลิปนี้กสิาเบามาจมอีกเดือนหนึ่งนาะพี่น้องค่ะคือเบาเมืองเนียว่างนาะพี่น้องนะม <c> อ <ười> ส,าสาบานาใส่เสื้อตัวเก่ามาจมเออต่อจากคลิปที่แล้วแล้วพี่น้องจมสู่ฟังอีกเนาะมาเบามาเบาสู่ฟังอันนี้เป็นพยัยามเอาแซง่ด็ดสองแล้วพี่น้องให้เห็นว่าคนขาวเนี่ยนิดหน่อยเพราะว่าคลิปนี้เลยเขาขา,ขาวคนมืด แต่ว่าคนเหนะม,นะม,มื่อนนันะ่นเป็นน้ำคำนคนั่นแหละเมื่อนไฟเหมื่อีอันนี้เดี๋ยวมันเป็นน้ำขมแล้วไะกาชิประมาณนั่นเลยพี่น้องเพราะว่าตัวจริงกะตัวดำดำ <c oughs> ตาเขิวเขียวเนาะพี่น้องเนาะอ้วนอวนดำดำประมาณนี้เนาะนเห็นกาชิจำมาได้แล้วพี่น้องเพราะว่าตัวจริงกับในโทรศัพท์บอคอ่อาายคือกันบันไดเพราะว่าอยู่ข้างนอกกับข้างในจอกาชิบอคือกัน <c oughs> ตอนนี้อยู่นาจอกาชีบาคได้เนาะพี่น้อง ตัวจริงกะสิบก็คอยบออเบาหัวอยู่หน้าจอนี่เข้านังอยู่ผู้เดียวเข้านังอยู่ผู้เดียวเข้ากะสิเบาไปกับโทรศัพท์คันอยู่ไล่คนกับเบาหยาขาเจ้าสิาาว,าว่าพี่บ้าพี่บ้าว่านะังเบาผู้เดียวเนาะประมาณนี้นะพี่น้องผู้ใดที่ถ่ายยูทูปนี่ขเจ้าชินแล้ะขจ้าเาก่งนะขาจาวจิตถ่ายได้ทุกสถานที่บอกว่าสิคนหน่อยคนไล่มุมีคนขเจา้าก็สิเบาได้เบิรนะ์ตเนาะพี่น้อง ในซาเวน,านา่าาออกไปกข้างนอกกับคะแนนคนไล่ที่คืนเนาะการชีนงังว่าวไม่ว่าคันนังว่าอะไรคนอื่นนังจ่องอยู่ข้างขางหรือว่าคนหลายๆลายคนนี่เซลก็เป็นเก่าสิบคนแบบนี้นะการเสี่ยวว่ได้การเป็นเออว่าอะไรเสีเ่ยแน,ยนามไา,นะา,าข้างข้างถ้าเจ้าแนมบอกว่าอย่างเพระมาณนี้นะการสีเกิดคืนเน่คันเห็นตัวจริงการสี่ยบอกบอกเกงนะ่งนะพี่น่ะถ้าเจ้าบางคนสิว่าขี้คุยหรือว่ายิงประมาณนี้ แต่คนจริงกรบอแมทเนาะพี่น้องอยังอายซีบ่าวพี่สังนะเพราะว่านคข้นบบสนิทแก่สีโบหูเนาะอันนี้แก่สีมาเฝ้ามาจามาถักมาทายเป็นอย่างไรไนเน่นาะพี่น้องทางไก่ทางไก่อยู่จังหวัดใดใน่ฝนตกบนอสวงนี้แต่ทางนี้สีสเกตโบฝนบบตกพี่น้องหอนลายตอนนี้กันนางนางให้ตะเวนตอกตาให้มันแจ้ง เพราะว่าคนมืด <c ười> ขยมใส่เสือสีสมบางคนวอาโอ้ใส่เสือสีดอแดงโมเมนต์สีแดงเราไม่นอนนี่เป็นสีสมสีสม,สสมนั่งตอบตะเวนให้มันแจ้งเนาะให้มันซอยครับแสงให้มันแจ้งเึ้นมาคนจังสิบนต๊ใจเพราะว่าอยู่บอลมืดแล้ค่ะมุมอัพแลค่ะมืดเข้าไปเลยเพราะว่าคนมืด มันเป็นน้ำคนณอะไรเนี้ยบางทีแสงกับบุพเพแสงบุพเพกับสิมืดเพราะตัวจริงเนี่ยมันปั๊บแสงบุได้คือในกล่องมย่งมือต,อตลอดก,การมืดตลอดก,การน,นะตัวจริงนะเพราะว่าในโทรศัพท์นี่เขาปั๊บแสงเนีเ่ยเยเ,เปิดเปิดเปิดหน้าต่างให้แสงตะเวนแหนกมาแา้วก็ไข่แหนเห็ดแห่คนมีสีขึ้นมาแหนนะขันคันอยู่ข้างล่าง ยางมือแรงมือนะขีดเพชรกับเขามือกักมือเนี่ยไฟมาแจ้งว่าเดี๋ยวพี่น้องคนก็มือดิ้งมือเขากันเลยเนาะอันนี้กันบอกนัวหัวหมวนกันไปนะพี่น้องเมื่อนี้ก็คือมื่อวาอีกคลิปหนึ่งกับมีคนทำซามาน่าจะคือบ่อไหลสดเนี่ยคืออย่งสี่เลยพี่น้องไหลสดหยานหมูมีคนเบิ่งเพราะว่าจังเกตเบิ่งแต่ว่าคลิป เขียบซาวันหน้านะ่ะคนลดลายเนาะพี่น้องตอนเมื่อถ่ายอยู่บ้านเก็ชิมีคนเบิ่งเยา่แต่ลงมากุ้งเทพอ่ะบ่มีคนเบิ่งแล้วโหบ่เคยไม่เขิยบแต่กลมาอยู่แต่งจังหงวัดเนี่ยก็ชิมีเพิ่มมาแหนจักน่อยละยอียดเวลาไหลซดละยอียดบ่มีผู้ใดมาเววนำยังบ่ท่านอีเก่งเนาะพี่น้องก็ชิบ่เคยไหลซดนํำก็ชิมีบางขังที่มีคขิปบไหลซดนะ่ะค,คือหนองสาวสาวลาคนบานนอก เราพาไหลสดเราก็สิเวาวอุนสีนาะแงฟนครับเราก็สิเขามาเบึงกับแม่นางวิอย่างนี้เนาะสองสาวแล้วก็วเ้าเลาวคนบ้านนอกพาไหลสดก็ที่มีเดี๋ยวคลิปคลิปเอียงคลิปไปสมภชพระหรือว่ามีเถอหนึ่งหรือสองเถื่อนี่แะเราเราไหลสดแต่ว่ววาชามบ้านบอท่านเลยเคยไหลสดนาะเนี่ย ว่าเดียวเดียวเขาจะยิงคำถามมาเลยตอบ่ได้เพราะว่าคือคำถามที่เม้นไหวน้นสมณะจะมาอัดเป็นขีปได้ตอบได้น้พี่น้องบางคำถามแต่เวลาที่ยิงคำถามสดเวลาไหลสดน่ะ <c oughs> ยันขืดบ่ท่าน <c oughs> ยันขืดบ่ยันขืดคำตอบบ่ท่านเนาะพี่น้องยันยันยันไปเบิด์ตท่นแหละบ่ท่านเคยลองไหลสดเนาะพี่น้อง ผูได้อยากเบิ่งไหลซดกับคอมเมนต์มาบอกเเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิพยายามคิดเบิ่งอีกเ่อหนึ่งอาจสิไหลสดเนาะพี่น้องส่วนนี้ว่างแห้งว่างไป่ะบรรยากาศมันเป็นตาไหลซดอยู่ดอกเพราะว่าบางส่วนมันเงียบเงียบเงียบอยู่บ้านนี่ที่เป็นยังบางคนก็ถามว่ะคือไหลซดดึกหนองสาวตอนอยู่บ้าน ยังเว้นเลยไหลสดบ่ได้แล้วเสียงเพลงเนาะเสียงเพลงที่มันมีลิกษิ์มันกบบระบอกผ่านเพราะว่าเือนไตเือนไตกับเพลงเือนเนื้อกับเพลงเือนขางกับเพลงต่างต่าเนาะมันมีลิกษิตพอบานนะเจ้าเปิดเพลงเนี่ยมันมีเครื่องเป็นเครื่องเสียงนะพี่น้องมันดังคือทีบอนอื่นที่ขาจาไหลสดนะ่มันเงียบมันเงียบมันห่างจากผูพคนเนาะมันห่างจากบาน ดูสีนะเขาจะาไลฟ์สดง่ายๆได้คำว่าไลฟ์สดในเฟซบุ๊กมันไล่ได้อยู่พี่น้องเพราะว่าเพลงกับอาชิม,มีพิษฤกษ์สิแต่ว่าเขาบม่ได้เปิดสางไรได้ในเฟซบุ๊กเนาะเปิดสางไรได้อยู่อ่า YouTube แต่คันมีเพลงที่มันพิษฤกษ์กสิทเท่ากสิโดนแบนเพิ่งกสิบแบนด์สองเท่าเนาะนั้นพิษผ่านลายลายเถื่อเนาะพี่น้อง เิ่นอาจสีแบนสองเฮาอัดเสิปิดสองเฮาไปเลยนะพี่น้องอันใดที่มีเสียงเพลงที่มีลิเกซิตเพราะว่าเฮาไปละเมิดลิเกซิตเพิ่นคือบางที่เฮาก่ไดต้ต่างใจนะพี่น้งองเสียงเพลงแววมาในหนึ่งก็คือคลิปต้องปิดเนาะเพราะว่าถ้าเพิ่นด้ยินหลายๆเถื่อเข้ามาแล้วมันผิดลิเกซิตหลยเถื่อเพิ่นเตือนสามขังนะส่องอาจสปิวได้นะพี่น้องนะอันนี้ก็เป็นขอขิดที่สําหรับ y o YouTube มือใหม่นะําเดินพี่น้องเบิ่งไว้ ที่จอมันนาหูมานี่ประมาณประมาณนี่อะพี่น้องเพลงที่มีลิกซิต์นะขันเผิ่นเตือนสามครั้งแต่ยังเหตุอยู่มันมันเหมือนกับว่าเอาเพลงพิ่นมาหากินนะเนาะผิ่นกะสิอาจสิปิดสองเฮาบางทีก็บอกว่าเออโมเป็นยังดอกลงไปโลดเสียงเพลงนะแต่คลิปนี้เจ้าบรด้เงินเด้อจะคข้องเพลงได้จะคข้องขายได้ยังประมาณนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ถึงจะากจะมีหยอดวิวหลายยอดหยอดคอมเมนต์หลายแต่ว่าโบมีรายได้นะโฆษณาหรือว่ารายได้จากกยอยจะได้จากคลิปนี้ก็คือขายเพลงได้จะคองเพลงผลได้เงินไปนะสว่วน,นนะ่ะเนาะเป็นกำลังใจให้เบสดสุขุสุคนเดอพี่น้องสำหรับคนที่ถามสาวนาว่าอ่า เจ <c oughs> ้าคือเบาเป็นแหละจริงๆแล้วก็เเบาเป็นมาตั้งสามขวบไนแลว้วเบาได้แต่สิมพอในคลิปเนี่ยแหละพี่น้องกันเจอเตัวจริงกับสีหนังเซย้อยู่จ้ะว่าคันค้นบอดสนิทกสีบโบฮอยเบานั่มปน,น,นัน <c oughs> อยู่ในในเฟซบุ๊กกับตองคออภัยหลายๆเด้อพี่น้องบางทีซาาหน้าน่ะ เปิดเน็ตไวอยู่อัพโหลดคลิปอยู่นะกะสิคลิปไว้บ่ได้บ่ได้หลับสายเพราะว่าถ,ถลับแหละคลิปของซาบานาที่อัพโหลดลงมันสิเด้งเนาะมันเด้งอ,อ๋อมันแกะสิลงคลิปใหม่อีกมันเสียเวลาแล้วันเป็นยังไงล่ะคันเขาลงคลิปแล้วคันหลับสายหรือว่ามีสายเขามันแกะสิเด้งเด้งคลิป ที่เขาลงใน youtube มันเด่งออกเลยให้มาเริ่มต้นใหม่สิเจ้าพนาก็สิบบอคอยรับใจนี่อ่าเฟซบุ๊กมันได้ต้องข้ออภัยหลายหลานะพี่น้องสําหรับคนที่โทรมาแล้วก็บอกว่าเป็นเอฟซีเดอ้ออยากเว้านําบางทีเจ้าพนาเว้าอุ่นน้ำกะว้าบอคเก่งเอาพี่น้องต้องข้ออภัยหลายๆ,ๆอันคันแซดนะนสิพอได้อีกน้งอนงพ,ออพี่น้งองแซดเอาเด้อพี่น้งองแซดเอาตอบคําถามกับสิพอได้อยู่คันว,ว่าเว้าเว้าคุยวิดีโอคอลหากันนี่เจ้าพนากับสิบบอสะดวกเพราะว่ากัน บอกสนิทกันอะไราบัน่บบนาบอคอยเสียดอากจีวเาน้านพี่นนอะเพราะวา่าเพาบอกเก่งจกสีส่วนเรื่องใดมาเ่าจากสีส่วนเหล่องใดมาคุยเนะาะกาแฟกไว้สำหรับคนที่โทรหาทางเฟซบุ๊กขอถดขอภายหลายๆเด้อพี่นนองขอบุ้นทียังหักยังแพงยังติดตามส้มคลิปกันอยู่ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มแดดเริ่ม,มบดเลยพี่นนองมีเมฆอยู่ข้างนอกหนาเริ่มสีดำแล้ว เมมกบังตะเวนไปแล้ว <laughs> เริ่มศีน้ามืดแล้วพี่น้องข้อโทษขอขอไพ่นะพี่น้องเนาะสำหรับคนที่ติดตามทาง Facebook. นะเฟซบุ๊กอันคืออย่งางที่ซาเวนาอัปโหลดคลิปไปนะคันมีอันนี้อัดคลิปไปแต่บางเถื่อนอัดคลิปแล้วคนโทรเขานี่คือตัดเลยเลยพี่น้องคันอัดคลิปแล้วคันโบปิดโบปิด,ปดเน็ตไว้คันโคคนโทรเขาคลิปที่อัดอยู่คือตัดปุ๊บ ต้องไปเริ่มต้นใหม่อีกเนาะคันมีคนโทรเขาหรือว่าอันนี้นะก็สิได้เริ่มต้นใหม่อีกนะพี่น้องเจ้าบนาก็เลยบอคอยรับสายทางทางเฟซบุ๊กนะกลายซีมีแล้วพี่น้องเอฟซีสองสามคนที่ว่าโอ้เป็นเอฟซีเดินย,ยากวานำนำเจ้าบ้านาก็ต้องขออภัยหลายๆพี่น้องบอกบอคอยสะดวกกับการการวิดีโอข้อหากันเนาะนอง่ง ขอบคุณอลไรที่ยังติดตามเนาะพี่น้องเนะาะอันห้องแสตด์หน่ะแสด์ได้อเลยพี่น้องทางเฟซบุ๊กแต่ว,ว่าวิดีโอคอร์ซาบนาขอโทษขออภัยไลน์ที่บอกไม่ได้รับสายเนาะพี่น้องบางทีเ้าก็บบอสสะดวกเนาะพี่น้องบางทีก็อัพคลิปอยู่บางทีก็อัพวิดีโอ you, อยู่อัพคลิปลง youtube อยูอินะสิ่งนั้นซามนาบอสคอยสะดวกวันไดนได้อพี่น้องทางวิดีโอคอร์นะทางห้องแสตดที่ว่าแสตดกันนะได้อยู่เนาะพี่น้องทำไถซะแล้วทุกสุขดิบเนาะพี่น้องเนาะ พอได้อยู่เนาะขอบคุณหลายๆที่ติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะคันอยากเบิ่งซาันนาหรือว่าอยากเห็นหน้าก็เบิ่งทงั้ทงคลิปทั้ง YouTube เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามเนาะพี่น้องเนาะพอจามาไลน์ไลน์เติบเลยพี่น้องอ่านสำหรับคลิปวิดีโอที่อัดนี่ก็สิเว้าได้อยู่พี่น้องเพราะว่าเฮาอัพไปตัดไปจังซี่นะก็สิเว้าได้อยู่พี่น้องแค่เวลาเว้าสดๆกับโบหูสิ่ง เอาคำใดมาส่วนว่าหัวหัวเดีสนิทกันนะสำหรับคลิปนี้ซาบนาจิจจ๊อกใบสมีก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวที่มาจมใหม่เนาะพี่น้องเนาะคำถามใดที่ยิ่งคำถามมาอุ้ยยิ่งคำถามที่ที่ถามมาคอมเมนต์มาเนาะพี่น้งนองซาบนาสิอัดคลิปตอบเป็นคำถามคำถามไปเนะาะเพื่อจิบบอซับซอนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหล,ลายๆที่ยังติดตามกันเนาะพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย